วันนี้มาไหว้พระอาทิตย์กันนะคะ ยืนตัวตรงหายใจเข้ายืดลำตัวยาว มือพนมเหนือศีรษะนะคะ หายใจออกค่อยๆก้มพับตัวลงไป ยืดอกเงยหน้าขึ้นหายใจเข้าค่ะหลังแบนๆก้าวเท้ากลับไปนะคะแพลง หายใจออกค่อยๆงอศอกยุบลำตัวลงนะคะ แล้วหายใจเข้ายืดขึ้นเป็นงูหรือว่า upward facing dog แล้วหายใจออกดันสะโพกขึ้นไป downward dog นะคะ ค้างอยู่ตรงนี้ประมาณ สี่ถึงห้า ลมหายใจ ค่อยๆยืดเหยียดร่างกายให้เต็มที่นะคะ ก้มศีรษะมองไปด้านหลังระหว่างเข่าเลย ยกส้นขึ้นงอเข่า หายใจเข้าก้าวเท้าสองข้างมาข้างหน้าระหว่างมือนะคะ ยืดลำตัวขึ้น หายใจออกแล้วพับลำตัวลงไปมากขึ้น ยกลำตัวขึ้นวาดสองมือขึ้นสูงหายใจเข้า ลดมือลงระดับอกหายใจออก ต่อกันด้วย Sun Salutation B นะคะ ย่อเข่าลงมาหายใจเข้าวาดมือขึ้น หายใจออกพับลำตัวลงไป หายใจเข้า flat back ก้าวเท้ากลับไปหายใจออกค่ะจัตุลังคะ ยืดลำตัวขึ้นหายใจเข้า หายใจออก downward facing dog เปิดปลายเท้าซ้าย สี่สิบห้า องศาก้าวขวามาข้างหน้านะคะ หายใจเข้าวาดสองมือขึ้นยกลำตัวขึ้นมาเป็นนักรบหนึ่ง วางมือลงก้าวเท้ากลับไปหายใจออกจัตุลังคะ หายใจเข้ายืดขึ้น upward dog ดันสะโพกขึ้นไป downward facing dog เปิดขวาเฉียงออกก้าวซ้ายมาค่ะ หายใจเข้าวาดมือขึ้นนักรบหนึ่ง หายใจออกก้าวกลับจัตุลังคะ หายใจเข้าวาดยืดอกขึ้น upward dog หายใจออกดันขึ้น downward facing dog ค้างไว้ประมาณ ห้า ลมหายใจเช่นกันนะคะ จากนั้นยกส้นเท้าขึ้นงอเข่า หายใจเข้าก้าวเท้าไปข้างหน้า flat back หายใจออกก้มพับลำตัวลงไป หายใจเข้า chair pose หย่อนสะโพกวาดมือขึ้นสูง ลดมือลงระดับอกหายใจออกค่ะ นมัสเต